สวัสดีครับ วันนี้มาไหว้พระบนเขาจังหวัดของรัฐมอญนะ แล้วก็ที่นี่จะเป็นทุกปีคนจะเยอะมาก จะแน่นมาก คนจะแน่น คนมากันเยอะ ตอนนี้เราอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราสักพักเราก็จะขึ้นเขา
นี่นะ งูใจโม่นะ ตอนแปลกตอนเลยนะ ดูแล้ว
งูน้องอาใจโม่นะ งูน้องอาใจโม่ แบกตอนเลยนะ ใกล้ๆ เนี่ยก็เวียงใกล้มือครั้งแรก ตื่นเต้นจริงๆ เลย ไป ไป อ๋อ เข้ามา มาพยาเพื่อต่อต้องเยชีบาเด้ รอชนะดูลา ลาแค่เนาะ อันนี้สี่เลยที่ลา ลา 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 คนเยอะมากเลย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ไป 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 นี่ครั้งแรกเลย ไม่เคยไปมาก่อนเลย รัวเจ้ากว้างกว่าที่เป่ามาหน้าน่ะ แต้มมาแล้ว ไปมาตัว <laughs> ฟรูบได้ ตอนนี้เรามาถึงจุดที่ต้องซื้อตั๋วรถก่อน ต้องซื้อตั๋วรถก่อนถึงจะได้นั่งรถขึ้นไป หมู่โป้งเงยร้านแล้วมาตู้มาตอนตาแกนะ ที่จะ นี่ เราดานเป็นเนาะ ตอนเตยที่ได้แก่ปงโนนะ ได้แก่ปงโน ที่ตอนเตย ตอนตาใจตาเดี๋ยวบอกนะ เพื่อผู้ร้านแล้วมาตู้ยาจักเป็นตอนแกอ่ะนะ ตอนตาเตยเนี่ย ตื่นเต้นไว้ เกรงเกรงเปียกเลยตอนแก ตอนนี้เราขึ้นบนรถเรียบร้อยแล้ว ที่นี่รอให้คนเต็มรถ แล้วก็จะขึ้นเขา ตอนนี้เตรียมตัวที่นั่งให้พร้อม แล้วก็รถก็จะออกแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงบนรถขึ้นเขาแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่บนยอดเขาแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็กำลังจะขึ้นต่อ ตอนนี้อยู่ครึ่งทางแล้วนะ กำลังจะถึงบนพระเจดีย์แล้ว ตอนนี้เราถึงบนเขาที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราจะเดินต่อขึ้นพระ แล้วก็เราจะจุดเทียนไปไหว้พระกัน ตามมาเลยครับ ตามมา เพิ่งถึงสดๆร้อนๆเลย มีพระเณรตามมาหลายๆองค์เลย พระเณรก็ไล่งูใจแบกเลย ตามมา ทางเข้าวัดแล้วนะ ก็เรียกว่าภาษามอญก็ใจโม่นะ กวานโม่ว่าง แต่ภาษาไทยก็พระก้อนหินนั่นเองมา วันนี้แดดไม่ออก ฝนมืดนิดหน่อย ตอนนี้เราถึงบนเจดีย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็เดินวนไปรอบหนึ่ง ตามมาเลยว่ามันสวยขนาดไหน มา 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 ตามมาเลย ซึ่งจะอยู่บนเขาสูง ค่อนข้างจะสูงมาก พอเราเดินมองเห็นจะเห็นเมืองไปรอบๆ ก็จะเป็นอะไรแล้วนู่น ก็เดินมาเร็วๆ ไม่ค่อยเด่น ตอนนี้บนเขาวิวสวยมากมาตามมาเลยครับ ตามมา ตอนนี้เราอยู่ในเมืองรัฐมอญของมอญตอนนี้ก็มาเที่ยวในวัดในตัวเมืองครับ แล้วก็วัดจะสวยมาก มีหลายๆจุดให้เดินชมเลย มีทั้งที่เล่นที่สวนสนุก <laughs> ตอนนี้เรามาถึงที่จุดถ่ายรูปที่ก็จัดไว้ต้นไม้สวยๆ แล้วก็จะมี สวยมากเลย อันนี้น้ำตกจุด ที่เขามาถ่ายรูปกัน สวยนะหมุนไปรอบๆแล้วไป อันนี้ก็สวนต้นไม้ ตอนนี้เรามาไหว้พระต่อแล้วก็ไปต่อตรงนั้นไหว้พระต่อ แล้วก็มาต่อถึงนี่ต่อเลยเดินมาเลยครับ